โอ้ยเอาจริงงั้นเลยเหรอ
ผู้หญิงก็ไม่มี
ผู้ชายคงไม่ใช่ น้องอุ้มครับ
น้องอุ้มที่ไหนฮะ
อุ้มมือครับ
เด็กสิบหกมันจะมีอะไรมากอะพี่
นี่คือประสบการณ์สมัยซิงเลยนะ
มหนึ่งครับ
อายุสิบห้าครับ
สิบหกแล้วกัน
ไม่เคยครับไม่เคยครับ
ยังไม่เสียครับมสามอะไรครับ
สิบหกครับอายุสิบหก
มสามครับอายุสิบแปดครับสิบห้าพี่
บ้านผมเอง
ที่บ้านครับ
บ้านครับ
ที่บ้านครับ
บ้านแต่ที่บ้านอาจารย์ครับบ้านแฟนเก่าพี่
ตอนแรกครับพาไปบ้านนอนครับค่อยกอดพอกอดปุ๊บดูดปากพูดได้ปะเนี่ย
ไปไปไปคุมผ้าห่มเล่นกันเล่นเล่นแบบจับนิดจับหน่อยอะจับแขนจับขา
ยังไงอะเริ่มหอมแก้มจูบปากอะไรเงี้ย
เริ่มก่อนยังไง
ก็ก็ผลัดกันเริ่มอ่ะก็
ฝั่งนั้นเริ่ม
ร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วเมื่อกี้งานเราก็แบบไซส์แล้วก็อะไร
อ๋อแล้วเขาเริ่มก่อนนะเขาแก่กว่าผมเด็กอยู่
ก็ไซส์โนเนียนะก็เลยถามลองหาผู้หญิงว่าลองได้ไหมก็นอนกอดนอนกอดแล้วก็ลูบลูบ
เดี๋ยวครับ
แบบมันรู้สึกมันกระเด้งกระเด้งกระตุกอ่ะ
เดี๋ยวมากเจ็บดิ
เสร็จเลยเฮ้ยเออเด็กๆอ่ะ
ก็ซีครับรู้สึกเสียว
อย่างธรรมดา
แรก
ตึกแรก
รู้สึกไงมันก็ลื่นดิมันก็ลื่นดิ
ลื่นพอดีเป็นเด็กน้อยอะพี่อยู่รอดไปได้ไงเนี่ย